ทานคู่กับน้ำเก๊กฮวยนะแม่หมูนะ หรือจะเป็นน้ำวันนี้แม่หมูคิทเช่นจะรับประทานคู่กับผักสลัดนั่นเอง สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แม่หมูคิทเช่นมีเมนูง่ายๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆเมนูนี้ทานเป็นกับข้าวก็ได้ หรือถ้าจะทานเป็นกับแกล้มนี้บอกเลยว่า เด็ดถึงใจอร่อยเหาะแน่นอน ใช้คำว่าอร่อยอร่อยได้เลยครับ เมนูที่ว่านี้ก็คือเมนูลาบมาม่านั่นเอง เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับไปชมวัตถุดิบที่แม่หมูคิทเช่นใช้แล้วก็วิธีทำกันเลย ว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเป็นอย่างไร ชมกันเลยครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับมาดูวัตถุดิบที่เราจะใช้ทำเมนูลาบมาม่าของเราในวันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเส้นมาม่านั่นเอง ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆจะชอบยี่ห้อไหน ชอบยี่ห้อไหนก็เลือกเอายี่ห้อที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับ อันนี้เป็นมะนาวครับ วันนี้แม่หมูเลือกใช้เนื้อสัตว์นะครับ ก็เป็นเนื้อหมูสับนั่นเอง ใส่นิดเดียวครับใส่ไม่มาก แค่ให้มีองค์ประกอบ อยู่ในตัวลาบของเรานั่นเอง เครื่องปรุงรสนะครับ ก็จะมีน้ำปลา นี่ก็จะเป็นน้ำตาลทรายข้าวคั่ว แล้วก็พริกแห้งคั่ว ทั้งข้าวคั่วแล้วก็พริกแห้งเนี่ยนะครับ แม่หมูคั่วเอง ไม่ได้ซื้อแบบสำเร็จรูปมา อันนี้ก็คือผงปรุงรสที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ในห่อของมาม่านั่นเองนะครับ หยิบออกมาใส่ด้วย เพิ่มชูรสให้กับเมนู ลาบของเราในวันนี้นะครับ ลาบมาม่า อันนี้ก็จะเป็นใบสะระแหน่นะครับ แล้วก็มีหอมแดงครับ ใส่เห็ดด้วยครับวันนี้ อันนี้ก็เป็นผักสลัดนะครับ ที่เราจะใช้ทานเป็นเครื่องเคียงนะครับ ของเมนูลาบมาม่าของเรา เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมวิธีทำกันเลยครับขั้นตอนนี้ทำอะไรแม่หมู
รวนหมู
ทำหมูสับของเราที่เตรียมไว้มารวน
รวนค่ะรวนให้มันสุกแล้วค่อยใส่ลาบ
จากนั้นก็ใส่เห็ดลงไปเลย
รวนใส่พร้อมกันเลย
รวนพร้อมกันเลยได้นะเพื่อนๆนะ
จะได้สุกพร้อมกัน
เพื่อนๆชอบเห็ดชนิดอื่นก็ใส่ได้ตามใจชอบเลย จะใส่เห็ดฟางก็ได้เห็ดนางฟ้าก็ได้ แล้วแต่เพื่อนสะดวกชอบรับประทานแบบไหน ตอนนี้เราจะมาลวกเส้นมาม่าของเรา ลวกซะก่อนที่เราจะนำเขาไปลาบ ใช้วิธีกะเอาเหมือนเดิมนะแม่หมูนะ ดูว่าเส้นเนี่ยให้พอเหนียวนุ่มพอ ถ้าสุกเกินไปนี่เละ รับประทานก็ไม่อร่อย ถ้าไม่สุกก็แน่นอนว่ารับประทานไม่ได้ ขั้นตอนนี้ต้องหมั่นเฝ้าดูนะครับ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเราก็มาทำ เมนูลาบของเรากันเลย เมื่อสักครู่แม่หมูเขาก็ใส่น้ำปลาลงไป อันนี้ก็ตามมาด้วยมะนาว พูดกันถึงเรื่องของรสชาตินะเพื่อนๆนะ รสปากของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วแต่ความชอบเลย อันนี้ก็เป็นข้าวคั่วพริกแห้งคั่วแล้วก็น้ำตาลทราย คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเลยครับ ตรงนี้แม่หมูจะลองชิมดูก่อนไหม อ่า เดี๋ยวใส่นี่ก่อนเลย ใส่หมูสับกับเห็ดที่เรา รวนเขาเรียบร้อยแล้วนะครับลงไป แหมได้ยินเสียงกระทะแล้ว ท้องร้องหิวขึ้นมาเลย อันนี้ก็เป็นเส้นมาม่านั่นเอง ใส่ลงไปแล้วเราก็คลุกเคล้าให้ตัวของเครื่องลาบของเราเนี่ย เข้ากับทั้งเส้นแล้วก็หมูนะครับ อันนี้ก็เป็นผง ปรุงรสที่ อยู่ในซองมาม่านั่นเอง ตัวนี้นะครับที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งเพราะว่า ของเข้ามากับ ตัวมาม่าอยู่แล้ว มีการกะเกณฑ์ปริมาณมาเรียบร้อยนะครับ เมนูนี้ ทานเป็นกับข้าวก็ได้ หรือจะเป็นกับแกล้มนี่บอกเลยว่า เป็นเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะครับ ในวงสังสรรค์กับเพื่อนฝูง รับรองว่า นั่งดื่มไป ทานเมนูลาบมาม่านี้ไป อร่อยไม่ต้องห่วงเลย แม่หมูก็จะชิมรสชาติดูครับ เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆนะ ทำเองเนี่ยหอมแนะนำเลยว่าให้เพื่อนๆเนี่ย
อืม
คั่วข้าวคั่วแล้วก็คั่วพริกแห้งคั่วเองแม่หมูร้องแม่หมูร้องเออแล้วก็บอกว่าเผ็ด
เผ็ด อืมเผ็ด
อืม
ว้าว อู้ตาสว่างเลยอ่ะ
ตาสว่างเลย กำลังดีเลยนะแม่หมูนะ เอานี่ใส่สะระแหน่แล้วก็ผักชีฝรั่ง
อืม รสชาติ รสชาติพอดีแต่เผ็ด
แล้วก็หอมแดงตามลงไปเลย
อืม
ทานคู่กับน้ำเก๊กฮวยนะแม่หมูนะ หรือจะเป็นน้ำองุ่นก็ได้ เข้ากันได้ดี หรือจะน้ำชาก็ได้ อืมคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้ก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วเพื่อนๆ กับเมนู ลาบมาม่าใส่หมูสับแล้วก็เห็ดของเรา นี่เลย เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดู วันนี้แม่หมูคิทเช่นจะรับประทานคู่กับผักสลัดนั่นเอง อย่าลืมลองไปทำตามรับประทานดูกันนะครับเพื่อนๆ อยากให้แม่หมูคิทเช่นทำเมนูอะไรให้ได้เพื่อนๆชมกันนะครับ ก็แนะนำกันมาได้ ร่วมแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ ไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมูคิทเช่น วันนี้แม่หมูคิทเช่นต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ